สวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงแบบแลกเปลี่ยนนะครับแบบที่คุณจะไม่ต้องใช้เงิน แต่ใช้สิ่งของที่คุณมีมาแทนนะครับเช่นคุณทำเกษตรอยู่คุณเลี้ยงสัตว์อยู่คุณทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันมีผลผลิตที่เป็นของคุณ อะไรบ้างล่ะเลี้ยงนกเลี้ยงกระต่ายมีพันธุ์อ้อยหวานมีพันธุ์มะพร้าวมีพันธุ์ไผ่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาแลกกับกุ้งของผมอันนี้พี่เดโชนะครับพี่เดโชอยู่ชุมพรเขาทำรังเลี้ยงผึ้งขาย ไอ้ผึ้งโพรงอ่ะมันเลี้ยงกันได้คุณเห็นใช่ไหมแล้วก็มีเขาก็ผลิตรังเลี้ยงผึ้งขาย ผมก็เอากุ้งไปแลก ไม่ต้องใช้ตังค์นะครับ เอาสิ่งที่คุณทำได้เอาสิ่งที่คุณมีอ่ะมาแลกกับกุ้งก้ามแดงเอาไปเลี้ยงนะครับผมไม่ต้องใช้เงินซื้อของของคุณคุณไม่ต้องใช้เงินซื้อกุ้งของผม แบบนี้ แล้วก็ทำเกษตรด้วยกันผมก็เลี้ยงกุ้งผมก็เดี๋ยวตอนนี้ผมไปแลกรังผึ้งมา <laughs> เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงผึ้งเดี๋ยวผมก็จะปลูกกล้วยปลูกไผ่ปลูกอ้อยปลูกหญ้าเนเปียอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเกษตรผสมผสานไป คุณมีอะไรคุณก็ลองเสนอมาแล้วเอามาแลกกันนะครับแบบนี้นะถ้าใครสนใจที่จะแลกนะครับก็ ทักที่ไลน์นะครับทักที่ไลน์ Dee Crayfish ID ไลน์ก็ชื่อเดียวกับช่องเลยนะภาษาอังกฤษอ่ะ Dee Crayfish นั่นคือ ID ไลน์คุณทักไลน์ได้เลยว่าคุณมีอะไรคุณมีนกคุณมีกระต่ายคุณมีหนูแฮมสเตอร์คุณมีหนูตะเภาคุณมีอะไร แลกได้ไหมเอามานำเสนอเอามาแลกกัน นะครับมาทำเกษตรด้วยกันมาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงผมก็จะทำเกษตรเหมือนคุณ ผมจะเลี้ยงสัตว์เหมือนที่คุณมีคุณก็มาเลี้ยงกุ้งเหมือนที่ผมเลี้ยงโอเคปะ นะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีอะไรดีๆเราได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะสวัสดีครับ